ภารกิจวันนี้นะครับผม ปั่นนาไถนา หว่านข้าวนะครับ บันทึกไว้วันนี้วันที่ 18 นะครับผม 18 พฤษภาคม เรามาปั่นนา บ้านวังไห้นะครับผม ภารกิจวันนี้นะครับผม ปั่นนาไถนา หว่านข้าวนะครับ บันทึกไว้วันนี้วันที่ 18 นะครับผม 18 พฤษภาคม เรามาปั่นนา บ้านวังไห้นะครับผม
พฤษภาคม
2567 นะครับ บันทึกไว้นะครับ ว่าปีนี้เราปั่นวันที่ 18
เราจะทำ ข้าวเหนียว
เราจะทำข้าวเหนียวขาว หอมวิสุทธิ์นะครับผมโอ้เมื่อเช้าก็ลืม <laughs> ดูเมล็ดข้าวไม่เป็นไรเลยอีกที่หนึ่งนะครับผมข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์นะครับ เป็นข้าว ที่ ต้นสูงอยู่ที่ประมาณ 120-130 เซนนะครับผม ต้นสมบูรณ์แข็งแรงลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาก็คือมีกลิ่นหอม แล้วก็อ่อนนุ่มนะครับ ต่างจากข้าวกข6ตรงที่ เขาจะเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 18 ถึง 25 พฤศจิกายนนะครับผมเป็นข้าว ไวต่อแสงนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับผม ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์นะครับผมเมล็ดพันธุ์ข้าว ปรับปรุงสายพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางนะครับ แก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผม เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับผมข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์นะครับผมรอมาดูผลงานกันนะครับผมปั่นอยู่ที่ผมพ่นหว่านอยู่ที่ 20 กิโลต่อไร่นะครับ นาแปลงนี้ 2 ไร่นะครับ ใช้ข้าว เหนียวขาวหอมวิสุทธิ์อยู่ที่ 40 กิโลกรัมนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไร ปั่นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นนาที่ ไถใหม่นะครับผมดันใหม่ไถใหม่ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ข้าวเขาจะ รถไถก็จะลงไม่ได้นะครับ เพราะว่านาเราเป็นนาลุ่มนะครับผมเราต้องปั่น ไถ หว่านไว้ก่อนที่ฝนจะลงมานะครับผมอันนี้ฝนลงมารอบที่ประมาณรอบที่2นะครับ เราก็เริ่มจัดการเลยครับผม ปั่นไถเลยครับผมนี่ ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขานะครับผม วันนี้นับเป็นวันที่1ที่เราเริ่ม พ่นหว่านนะครับวันที่18พฤษภาคม 2567 นะครับผม ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์เขาบอกว่าเป็นข้าวที่ อร่อยมีคุณประโยชน์มากมายนะครับผมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ล้มง่ายเหมือนข้าวกข.6นะครับลำต้นแข็งแรงทนทานต่อโรคนะครับปรับปรุงสายพันธุ์มา เรียบร้อยนะครับผมโดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อย ชาวนายุคใหม่นะครับเราจะไม่ไถดำเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับผมทำงานประจำกันนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับ สะดวกสบาย ไม่ต้อง ตากแดดตากฝนนะครับผมเวลา ไม่ต้องดำนะครับตามยุคตามสมัยครับผมเพราะว่าแต่ก่อนแถวนี้ก็ดำทั้งหมดนะครับ วันพืชมงคล ทุก นาเจ้าของแปลงนาเขาก็จะเริ่มหว่านข้าวตกกล้ากันนะครับ แต่ว่าปีนี้ผิดแปลก ไปจากทุกปีเพราะว่านาข้างๆปกติเขาหว่านแล้วนะครับนาแปลงข้างๆใต้รถไถฝั่งนู้น แต่ว่าปีนี้ ไม่หว่านนะครับผมไม่หว่านแล้วก็ไม่ไถ ยังไม่ตกกล้าเลยครับเขาบอกว่าปีนี้แล้งจัดนะครับผมก็เลยจำเป็นต้อง รอฝนก่อนเขาบอกยังไม่ได้ทำการตกกล้าหว่านกล้าเลยนะครับ นี่แหละครับฝนฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เพราะฉะนั้น อันไหนที่เราทำก่อนได้ วางแผนปรับปรุง ป้องกันก่อนได้เราก็ทำก่อนนะครับผมหว่านไว้ ผลผลิตผมทดลองแล้วนะครับผม ในความคิดของผมและก็นาของผมที่ทำนะครับผมได้ผลผลิตดีกว่านาดำนะครับ ปีที่แล้วนะครับที่หว่านไป ผลผลิตน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคนนะครับบางคนก็บอกว่า หญ้าเยอะแต่วิธีหญ้าเราก็มีวิธีการ กำจัดนะครับผมโดยการตัดนะครับ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีการตัดข้าวนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วของผมไม่ตัดข้าวด้วยนะครับ ลดต้นทุนในการตัดข้าวด้วย แต่ว่าปริมาณข้าวที่ได้ก็โอเคนะครับผม จากการทดลองหว่านปีที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ปีนี้ ชาวบ้านก็ทำกัน ทั้งเกือบหมู่บ้านแล้วนะครับปีนี้จากปีที่แล้วคิดประมาณ 20% ได้ในการหว่านนะครับผมหว่านพ่นหยอดแต่ปีนี้ ไปแล้วครับ 50-60% แล้วครับเหลือไม่กี่แปลงที่จะทำการ หว่านกล้าและก็ตกกล้านะครับผม ก็เป็นที่สังเกตได้ว่า คน รุ่นใหม่ยุคใหม่ทุกวันนี้นะครับผมมีเครื่องจักรมาช่วยทุ่นแรงเขาก็จะไม่ ลงทุนลงมือเองนะครับผมก็จะทำการ ใช้เครื่องทุ่นแรงกันนะครับผม ใช้รถไถครับรถไถแล้วก็พ่นเอาครับผมสะดวกสบายทุกวันนี้ครับ